ขออะไรบ้างมาร์ท
G G หมดเลยพี่
โอเคหนึ่งนะ ไม่ใช่
เออเออ เดเดเดอันเนี้ยเอา
เอ้ยเจ
ก็ต่อจากกันเนี้ยต่อจากของมึง
จะทำเพลงอย่างนี้อยู่
มันเป็นลีกยังไงอะ
อย่างนี้เรียกว่าจังหวะอะไรอ่ะ
ก็ต่อ บลูก็ก็นี่ไปก่อนอ่ะ ต้องอินรูก่อน
Oh baby L มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ V มองทางไหนก็เจอ ไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ ว่ากันมาว่ารักคือการมองตานานๆรักนั้นคือการจับมือเดินไปกับใจ All love is me All love is you. Oh baby L มองทางโน้นไม่มี O มองทางนี้ไม่เจอ มองที่ไหนก็เจอไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เท่าไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองที่ไหนก็เจอ ไหนกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ มันโซโล่โซโล่ ลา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  ลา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  มันคือเราดีใจเวลาเรามาเจอกันคิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย I wanna see you Oh missing you ตามมา Oh oh baby มองทางโน้นไม่มี Oh เอาอีก อีก อยากจะพบเธอจริงๆ เธอช่วยหน่อยได้ไหม อยากจะรักรักดูสักที In love เท่าไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า L O V มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองที่ไหนก็เจอ ไหนกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ Oh baby L มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองที่ไหนก็เจอ ไหนกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ อ่ะเราเล่นพรุ่งนี้
เอาเป็นปั๊มปั๊มปั๊ม
ไงอ่ะ
นะคะที่ร้านชื่อเมืองนอกอยู่แถวอ้อมอ้อมน้อย
เอาพี่นิว
อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรา
ปั๊ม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 
อ้อมน้อยหรืออ้อมใหญ่
จะมีคอนเสิร์ต
ปั๊ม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 
อ้อมใหญ่อ้อมใหญ่
อ้อมใหญ่ครับพรุ่งนี้นะครับจะมีคอนเสิร์ตของแพรวคณิตกุลพี่นัทศักดาทรแล้วก็ผลิตโชคนะครับที่ร้านชื่อว่า
อ้อมน้อยคืออะไรวะ เมืองนอก
เมืองนอกนะครับก็อยู่ที่แถวอ้อมใหญ่ไกลนิดนึงถ้าเกิด
ไม่ใช่นอกเมืองเมืองนอก ถูกต้อง
นั่นแหละถ้าเกิด
แต่อ้อมใหญ่
ใครว่างไปเชียร์กันด้วยนะครับ
อ้อมใหญ่เลยนะอ้อมใหญ่อ้อมใหญ่เลยนะ
อ้อมใหญ่เลยมีรถไฟฟ้าไหม
มีมั้งแต่ยังไม่เสร็จ พูดทำไมวะ
ก็นั่งแท็กซี่ไปแล้วกันเนาะ
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะลงแผนที่ไว้ให้
ตอนสี่ทุ่มตอนสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
อ่ะต่อไปเป็นเพลง ก็จะพูดพูดพูดตรงนี้ เพลงอะไรดีวะ เพลงยกเป็นเรื่องเธอดีกว่า ยกเป็นเรื่องเธอ
ยกเว้นเรื่องเธอ
อันนี้มันเหมือนเดิมเลยพี่ว่าแค่ขึ้นมา tempo ให้พี่ฟังหน่อยก็ได้ ตึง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  เมื่อกี้ได้ซ้อมกันเองไปแล้วใช่ปะ
ยังเลยครับเพลงพี่แพรวยังเลย
อ๋อเหรอ มา
มึงอยากให้กูร้องเพลง
อันนี้ลองดูไหมล่ะ
แล้วแบบใคร
อยากให้เป็กร้องเพลงอะไรของแพลวอ่ะตอบมาได้
เออคิดว่า
เขาแล้ว
เพลงอะไรดีอ่ะ
โอเคพี่แพรว
งานคอนเสิร์ตค่ะพรุ่งนี้นะคะคุณจารุวรรณทางเจอลึกลับซับซ้อนแต่ว่าฉันรู้ว่าจะทำยังไง ก็ต้องหาทาง ไปให้ได้ทุกที เจอเพียงอะไรลางๆฉันก็เดาควรจะทำยังไงดี ต้องมีวิธี ต้องมีทางที่ฉัน ได้เข้าใจ ใครว่าเก่งอย่างกับฉันรู้ ทุกอย่าง ไม่รู้จริงๆแค่เพียงเรื่องนี้ ที่เธอ ทำแต่ว่า นะเราไม่ถึงอ่ะเป็นอะไร
ไม่เดี๋ยวมึงมาสุดท้ายก็ได้
ก็มันยากเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องหัวใจก็ฉันรู้อะไรซะมากมายยกเป็นเรื่องเธอ
มาตอนสุดท้าย
เอาบ้องฟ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 อง ที่เธอทำ
คือคือมันต้อง
ฮะ มัน
มึง
ฮุกฮุก
ไม่ใช่ไม่ต้อง
มึงก็ต้องไป
ฮุกยังไม่จบเลย
ไม่ใช่ใช่
ฮุกฮุกมันหายไป
ฮุกขาด
จริงเหรอ
ครึ่งนึง
ฮุกขาดไปครึ่งหนึ่งฮะ
จริงเหรอเมื่อกี้ว่าพวกมึงอะแหละ
เพลง ไม่เพลงมึงนะ
มึงอะแหละ
เอาใหม่สิ
ที่เธอทำอ่ะนะฮู
เอาฮุก
เอาฮุกเลยครับ
ใหม่ที่เธอทำทำ ก็แล้วไม่ เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร อย่างกับฉันรักเธอเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ใจตัวเองจริงๆเรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไรทำอะไร ก็มันยากเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องหัวใจก็ฉันรู้อะไรซะมากมายยกเว้นเรื่องเธอ อันนี้ครบเนาะ อ๋อมีคน เอ้ยมีคนไปดูแก ชื่อ เอกกูล ใครใครว่าคำว่ารักเข้าใจยากมันก็คงจะจริงสิ่งที่ฉันเจอ มีแต่เธอที่ฉัน ไม่เข้าใจ ใครว่าเก่งอย่างกับฉันรู้ ทุกอย่าง ไม่รู้จริงๆ แค่เป็นเรื่องนี้ ที่เธอทำแต่รักหรือไม่รักแต่ไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอย่างกับฉันรักเธอเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ใจตัวเองจริงๆเรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไรทำอะไรก็มันยากเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องหัว เธอทำแต่ เอายังยังยัง
ไม่กูกูมาตอนท่อนสุดท้ายก็ได้ นะ
ที่เธอทำแต่ว่า และไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอย่างกับฉันรู้เธอเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่ใจตัวเองซะจริงๆที่เธอที่ฉันไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไรทำอะไรก็มันยากเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องหัวใจฉันรู้อะไรซะมากมาย เธอ รัก แต่ไม่เคยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรอย่างกับฉันรักเธอสองรอบจบ ไม่แต่ใจตัวเองซะจริงๆเรื่องแค่นี้ฉันไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เคยรู้ว่าเธอคิดอะไรทำอะไร ก็มันยากเหลือเกินถ้าเป็นเรื่องหัวใจก็ฉันรู้อะไรซะมากมายยกเว้นเรื่องเธอ โอ้ย เนื้อผิดอะเพื่อน
เนื้อเนื้อผิดมากเลย You will down.
นี่เพลงคณิตไม่ใช่เพลงพาเลท
อ๋อ
แต่ทำได้ไม่ว่ากัน โอ้
Rolling
โอ้ย มีอะไรติดจมูกมึงปะเนี่ย
down.
เสียง เฮ้ยมึงไมค์นี้เหม็นมาก กูบอกเลย
เพิ่งเพิ่งรู้สึกเหรอ
แม่งสมรภูมิน้ำลายชัดๆกูต้องร้องห่างๆเนี่ยมันติดเชื้อ
ของใครบ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> ฉีดสักทีหนึ่ง
ต่อให้เราเคยรักกันอย่างไร ต่อให้เราเคยรักกันแค่ไหน จนเมื่อไม่กล้าร้องใกล้ไมค์เข้ามา เธอก็คงเพิ่งรู้สึกตัว
อ่าเราต้องเปล่งเสียงดิ
ฉันก็มองกันอย่างช้าๆรู้ว่าเธอ
โอเปร่าเลย
รักเขา ไม่เป็นไร อย่ากลายเป็นคนคิดมากเห็นไหมเขายังว่าเลยว่าอย่าพากูเพี้ยน
เธออยา
อย่า
กจากฉันไป
ไป อุ้ยมีคนได้ฟังเพลงรักแท้ไม่จริงหรือเปล่าด้วยเหรอเนี่ยนะ ถ้าเธอจะไปมีใจรักใครร้องเป็นเนื้อเกาหลีดิร้องเป็นเนื้อเกาหลี
그대만 붙여줘
เห็นไหมมันเป็นเพลงเกาหลีเว้ยเพลงเนี้ย
다 른 그 변하지
นะมา
가 봐 다른 아직 그 손을 보내줘 괜히 간하면 아니로 그대 만 변호 사니 사랑해요.
อันนั้นไม่ค่อยดี ก็บอกแล้วเพลงนี้มันเกาหลีไม่เชื่อ
อันนี้เมื่อกี้นี้
เออ จริงๆมันคือคีย์ผู้ชายใช่ไหมเนี่ย คีย์ผู้ชาย หากตัวเธอเองรักฉันหมดใจ ใจเธอคงไม่เหลือที่ไว้
Hey,
พอให้เขา เข้ามา
no.
เธอก็คงเพิ่งรู้สึกตัว และฉันก็มองเห็นอย่างช้าๆรู้ว่าเธอรักเขา ไม่เป็นไร อย่ากลายเป็นคนคิดมาก ถ้าเธออยากจากฉันไป เอ้ยอะ
다른 지나 보내 그래서 다른 길 가죠.
가라에 나지 마를 가봐 다에나비나 저라 해니게 괜히 사랑의 사랑의 나그 켜가 봐. Oh, baby,
มาเป็นเยอะใจบ้าง มีใจรักใครคน ไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดอย่างนั้น Now featuring
그남을 사랑해 지금 마마 하자게요.
ไม่ใจไม่ใจรักใครคน ว่าไม่ยัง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 ว่าเคยรักกัน แต่เธอคงไม่ได้รักกัน มากพอ
でしょ
เดโชแปลว่ามาพอ
でしょ
เดโช
でしょでしょ
คือทางเกาหลี
でしょ
ทางเกาหลีหรือญี่ปุ่นก็ได้ ช่วยมันเอามันไปเป็นนักร้องที
でしょ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกโรสลินทิพย์ให้
ว่า
เอามึงไปเป็นนักร้องเกาหลี
<coughs> เหรอ
อ้าวไม่รู้อะไรซะแล้วเจ้าแม่เกาหลีต้องโรสลินทิพย์มึงไม่เห็นเหรอน้องอะไรนะเห็นไหมโกอินเตอร์ไปแล้วไงเห็นไหมนี่มึงไปอยู่กับเขา
Tiny G ไง Eyes eyes baby ทำนั้น so no
เอ อเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกเจเจโรส แต่ คาฮี นี่เป็นภาษาเกาหลีด้วยวะ
คาฮีหรือคันฮีก็ได้คือมันก็ได้เหมือนกัน
จ๊ะที่คันอะไรจ๊ะคันหู
คา คา
จ๊ะคันหูแล้วเป๊กคัน
คือแล้วแต่ออกเสียงว่าว่าจะอยู่เมืองปูซานหรืออยู่โซลถ้าอยู่ปูซาน
เดี๋ยวเหรอ ถ้าอยู่โซอ่ะ
คันฮี ถ้าอยู่
ถ้าอยู่โซอ่ะ
คาฮี
เพราะมันเหมือนกันมั้งไปโอ้ อ่ะ อ่ะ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 ได้เรื่องไหมเนี่ย
อ่ะเหลือเพลงหนึ่ง
อ่ะสุดท้ายเพลงฟิตปึ่งนะ มีเกาหลีด้วย ขอบคุณนะคะที่ชม
มารีพี่ซ้อมคอนเสิร์ต
แต่เขาคงไม่ได้ยินท่อนใคร
โอ้ย โอ้โหไม่ได้ยินมั้งขยี้มาหลายสิบรอบอ่ะใครจะไม่ได้ยิน
โจมาเก็บมา
แค่
เปิดด้วยเหรอ
그럼 모르는 모르는 데
มีกีตาร์ด้วยเหรอ
แปลว่าอะไรอยู่ดีก็มา
지 가
อยู่ดีก็มาตั้งคำถามภาษาเกาหลี
지금 모르는데 칸 가능해?
ยามุมดูเซโย
เฮ้ยกูมาเพลงนี้ดีกว่า
สรุปมึงจะมาเพลงไหนมึงมาเพลงเมื่อกี้แหละเกาหลีอ่ะจะได้ดูดีกูเอาจริงนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแป๊บนึง
เอาจริง
สรุปพรุ่งนี้มึงมาเพลงนี้ถ้าเธอ
จริงเหรอ
ถ้าเกาหลีก็ก็หา
จะไป เออกูก็ว่าตอนตอนสุดท้ายจะตลก
คือได้ตลกได้เลยครับ
เอา
กูไม่ต้องไปฟังแค่
เนี่ยจริง
เอาเอาปูซานหรือเอาโซอะ
จริง
แล้วแต่พี่เลย
ๆมึงเอามึงเอามึงกูว่าหน้าหน้าหน้ามึงต้องปูซานเชื่อกูออกแถบแบบ
คันอะไรก็ได้สักคัน
ต่างจังหวัดนิดนึงเป็นเกาหลีต่างจังหวัด
ไม่เอาทั้งสองอย่างเอาภูทรนะ
เป็นแบบว่า เซเลบภูทรเซเลบภูทร
อ่า ว่ากัน
อ่ะมามา come on
Come on.
come on friend ตึง เร็วกว่านี้ได้เร็วกว่านี้ได้ เห็นเมฆลอยพี่อนุญาตพี่อนุญาตออกไป ใบไม้ปลิวไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เงาตาม ไอสายฝนละอองพรำพรม ชุ่มฉ่ำฮะ จะอยู่ที่ไหนที่ใจเคลิ้มคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววาเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาใช่ไหม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนตกสายไม่รู้เลยว่าเธอเปียกฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่าวนอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไปฝนส่งถึงใครบางคนเมื่อเธอที่รู้ว่า ถ้าจะรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย กลัวฟ้าร้องในตอนที่ไม่มี เป็กอยู่ ตาต้องหูไม่รู้ต้องซบใคร เมื่อไรเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววาเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอรังแกคนเหงาใช่ไหม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนตกสายไม่รู้เลยว่าเธอเปียกฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่าฝนอยู่นะฝากความคิดถึงกลับไป ฝนส่งถึงใครบางคนเธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย ฝนก็เทหัวใจก็เซเววาละเออ ถ้าฝนแรงกันมีเสมอรังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนตกไม่รู้เธอว่าเธอ ฝน ใจจะเปียกฝนหรือเปล่า
กังวลอยู่นะ
ฝากความคิดถึงมาไป คนต้องถึงใครบางคนจะได้รู้ ให้เธอรีบมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
Up to the market show go go
มา
yo สักจะมาจะมาจะซอ
แกซอ ปักซึงอ่ะ
ปากชิงอ่ะปากชิงอ่ะ
ที่ออกแนวแถบเพื่อนบ้านแล้วไม่ไกลถึงเกาหลี
หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วมั้ง
จะมีซ้อมจะมีอะไรไหมครับจะทัวร์อะไรกันไหม
ไม่มีครับ
ได้ครับ
สรุปว่าของเราเป็นเป็นแบบเกาหลีกับแพรวแล้วกันเนาะ
ได้ครับ เอาเลยฮะ
เรามาฮุกสุดท้ายเลยนะ
แปดเจ็ดครับ ได้ครับคอมมียี่สิบสี่อ่ะแปดเจ็ด แปดเจ็ดแล้วตามด้วยหกอ่ะ
แพรวไม่อวดเพื่อนหน่อยเหรอเพื่อนอุตส่าห์ซื้อให้
เดี๋ยวก็จะใส่ให้ดูเลยแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกที
ไปเพื่อความเช็ดโด
คิดว่า
เราซาวสี่โมงถึงได้ถึงกี่โมงวะ
เล่นซาวสี่โมงเล่นสี่ทุ่ม
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนทวงสับปะรดแกด้วยเว้ย
เดี๋ยวรอเขานัดรถ
อะไร
เมื่อกี้มีคนทวงสับปะรดแก
ก่อนว่าขึ้นที่ไหน
ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอ
บ้านบ้านพี่เจมก็ได้นะ
ใครวะ
ก็ได้
ใครวะ
ของขวัญวันเกิดแพรวครับผม
ไหนใครทุ
หิวเลย
อ้าวนึกว่าใคร
น่ารัก
รู้จักป่ะรู้จัก
เดี๋ยว
ว่าจะไปวิ่งหน่อยไม่ได้วิ่งนานหลายวันแล้วไม่ได้วิ่งมาจะสองอาทิตย์แล้วจะเอาจัดไปว่ะ
ไหนอ่ะ
วันนี้ไม่ได้เอ็นดูเลยไปเนี่ย
ไปดิ
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
มีมีบอกเพื่อน
อ๋อ
เออวันนี้ผมเล่นไอ้นุกนะ
ยังไม่ได้ส่งเลยอ่ะเดี๋ยวแป๋วส่งให้ชัวร์
วันนี้เที่ยงคืนสี่ห้าใช่ไหม
มาเล่นใช่ป่ะ
ๆดูมันซื้อให้ดิ
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยมคนออกกำลังกาย
เพื่อนซื้อให้
ดีก่อนนะ
วันเกิด น่ารักไหม
ไปไหนเดี๋ยวเนี่ยรอเล่น
ทำไมฟันเยอะอย่างเงี้ย
ไม่ไหนไปไทยในมา
ฟันเยอะมากเลยอ่ะ
จง
ผมไปถ่ายวี
เย้นะ
เดี๋ยว
พรุ่งนี้ไปฟังแบบเวอร์ชันเกาหลีที่ร้านนะ
ไม่มีแฟน
ร้าน เมืองนอก
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะส่งแมปให้
จบไปกูไม่ได้เปลี่ยนสารมาสามปีแล้วเนี่ยตั้งแต่งานวันแม่ที่สวนกาชาดที่ฝนตกแล้วมึงเล่นอ่ะ
นะ
ไปสถิตไหนเดียวเนี่ย หน้าก็
งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะบ๊ายบา
ไปทางไหนเร็ววะหัวลำโพงขึ้นทางด่วนนะ
ย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่างมากันด้วยนะแพรวบ๊ายบายเพื่อนๆเรา
ก็รับหน้าปาลมอ่ะ ยาวไปสยาม อ๋อทางด่วนก็ได้มันก็มีรถหัวลำโพง
เออไปไปไปดาวคะนองแล้วก็
พี่ไปไหน
หาข้าวกิน
บ๊ายบาย
เฮ้ยไปวิ่งกับผมสิ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ปิดไงวะ
หิวมากเลย
อยากกลับไปนอนมากนอนจะนอนให้หมอนขาดเลย
เดี๋ยวเล่นเร็วนะเล่นสองทุ่ม
ปิดแล้วนะ
ปวด